สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาพามาดูรถ กวาด กวาดหญ้านะ คลาส สองสี่ศูนย์ครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นใบ จักรอย่างนี้แหละ กวาดกองหญ้าครับ แล้วก็ ให้รถอัดหญ้า โอ้ยนี่เป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะ มันจะหมุนไปของมันอัตโนมัติครับ จะกวาดแล้วก็กองกองไว้อย่างนี้แหละ โอ้ สบายเลยครับจะมีรถอัดหญ้าอยู่ครับ อันนี้น่าจะเอาไป ให้วัวกินหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็ เครื่องอัดหญ้าครับ เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องนี้ก่อนนะ นี่ครับเขาจะกวาดมากองกอง รวมกันครับ เพื่อจะ อัดหญ้า ได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้เอาให้วัวกินบ่ เอาเอาไปให้วัวบ่ เอาไปให้วัวบ่ เอาไปให้วัวบ่ โอ้ เอาไปให้วัวครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้เลยครับ เป็นสี่ใบ โอ้ย แห้งๆแบบนี้วัวกินด้วยอ่ะ เป็นหญ้าน่าจะเป็นแพงโกล่านะ โอ้ โอ้ขับเร็วมาก นี่เราอยู่โซนบุรีรัมย์ครับ นี่น่าจะเป็นฟาร์มวัว เอ๊ะ แบบนี้วัวกินด้วยเปล่า <laughs> มันไม่ใช่ฟางมันเป็นหญ้าหญ้าแห้งครับ พี่จะไปเร็ววะ รอด้วยรอด้วย โอ้ ใช้รถไถคันใหญ่เลยครับ ตัวนี้เขาตัดน่าจะตัดทิ้งไว้ อ่ะตัวนี้ยังไม่แห้งนะ ก็คือเขาไม่ได้อัด ตัดและอัดเลยครับน่าจะปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ไปอัด ครับเขาจะวนไปเรื่อยครับ ให้เป็นกองใหญ่ๆเลยครับ อันนี้มันก็จะกวาดมาเรื่อย อันนี้ก็เป็นเครื่องอัดหญ้าครับอัดฟางก็ได้ ใช้แต่รถไถคันใหญ่เลยนะ ในการลากครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อันนี้โซลิดใช่ไหม สี่คูณสี่ครับ ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ครับยี่ห้ออะไรครับ โซลิกครับโซลิก โซลิก สี่คูณสี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องอัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังนะ นี่ครับอันนี้เอาไปให้วัวกินครับ เอ๊ะแห้งๆแบบนี้เขากินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะได้เลยเพราะว่าฟางมันก็แห้งเหมือนกัน มันจะไปเรื่อยครับอันนี้เลยตกแล้วครับ หนึ่งก้อน ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักเขานะ อู้หนักเหมือนกันประมาณยี่สิบห้ากิโลมั้งเนี่ย ยี่สิบกว่ากิโลครับ แต่ไปไม่เร็วครับไปช้าๆส่วนคลาสตัวนี้จะจะต้อมให้ครับ <laughs> เนี่ย จะเป็นแถวยาวไปเลยครับ สองสี่ศูนย์ครับ